สวัสดีครับผมมณฑล ปิยวงษ์ไพศาลนะครับวันนี้ก็จะมา เชิญชวนท่านผู้ชมอขอพูดธรรมะขอศึกษาร่วมกันนะครับว่าเออใครมีธรรมะอะไรดีๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องอ ธรรมะคืออะไร เราจะใช้ประโยชน์จากธรรมะได้อย่างไรนะครับ คือธรรมะเนี่ย ศาสดาต่างๆเนี่ย เขาก็ไปเจอธรรมะมา เจอธรรมะมาแล้วเขาก็ เอาเอามาบอกให้กับทุกๆคนให้ได้รู้ถ้าถ้าเราปฏิบัติตามธรรมะเนี่ยตามคำสั่งสอนเนี่ย เราก็จะได้ เขาเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่อยู่ในศีลในธรรมนะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ย ก็ ยังบอกว่ารู้ทุกอย่าง แต่มันทำไม่ได้อ่ะ มันทำไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตอนนี้เราก็ เราชาวพุทธเราต้องรู้ถึงเหตุนะครับเหตุว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เหมือนบอกว่า แล้วใครจะช่วยเราทำเอาเอาเอาประเด็นนี้ดีกว่านะครับก็ผมจะเปรียบเหมือนกับว่า เครื่องเอ็กซเรย์นะครับเครื่องเอ็กซเรย์โรงพยาบาลเนี่ยเราไปตรวจเนี่ย เครื่องเอ็กซเรย์ไม่ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยเขาพอเราเขาฉายเข้าไปในตัวเราก็จะเห็นโรคภัยเห็นอะไรต่างๆเช่นเนื้องอกหรือว่าเป็นอะไรนะครับยี่ห้อไหนเขาก็ฉายเห็นนะครับก็เหมือนทุกๆศาสนาเนี่ย เขาก็เห็นว่าทำยังไงถึงจะทำให้เป็นคนดีได้ แล้วหมอ ก็เปรียบเหมือนศาสดาต่างๆนะครับเขาก็มาอธิบายว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิ มันถึงจะมันถึงจะแก้ได้ เรารู้เหตุ แล้วเราก็ มีหมอ แล้วก็แต่งคัมภีร์ขึ้นมาคัมภีร์ก็เหมือนฉลากยานะครับเราจะอ่านเท่าไหร่เท่าไหร่ก็รู้หมดอีกแต่ทำไมแปลกใจไหมครับว่าทำไมคนมันถึงยังมีความทุกข์แล้วทำไมถึงยังแก้ไม่ได้ คือการแก้ตรงนี้มันจะต้องอาศัยทั้งภายนอกภายในนะครับ จะเปรียบเหมือนหมอที่เก่งในการผ่าตัดมากเลยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อะไรนี่ก็ดีหมด เห็นร่างกายเราหมดแก้ได้หมด แต่ มีครบแล้วนะครับแต่วันนั้นไฟดับ <laughs> ถามว่าหมอเขาจะทำอะไรได้ครับห้องผ่าตัดมืดทำอะไรไม่ได้หมอเก่งก็มีแล้วห้องผ่าตัดก็มีแล้วเครื่องมือก็มีแล้วแต่ไฟดับนะครับ ไฟ ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งภายนอกนะครับเป็นสิ่งภายนอกซึ่งจะมาช่วยเป็นเหตุปัจจัยเหมือนศาสนาพุทธพูดถึงเรื่อง เหตุปัจจัย คือมีทั้งเหตุมีทั้งปัจจัยผลจึงจะเกิดขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าเออ มีเครื่องดีโรคจะหายมีหมอเก่งจะหาย มีห้องผ่าตัดดีจะทำได้แต่มันต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาเสนอถึงเรื่องอ่า การเวียนว่ายตายเกิดของคนเนี่ยมันมีสาเหตุนะครับสาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุจากที่ว่าเรามีขันธ์ห้าเนี่ยรูปของเราเนี่ย หลายหลายคนบอกว่าเอ่อไม่อยากจะเกิดละแต่ทำไมถึงจำเป็นต้องเกิดเกิดมาทำไม พอเข้าประเด็นว่าเกิดมาทำไม ในศาสนาก็บอกว่าเราเกิดมาใช้กรรมกลับมารับกรรม พระพุทธเจ้าก็พระองค์ก็สอนเรื่อง เวรกับกรรม กรรมก็คือการกระทำของเราเนี่ยพอเราทำอะไรไปมันก็จะเกิดเป็นเวร เวรก็มาสนองก็คือมาเกิดกรรม พอกรรมก็ทำให้เกิดเวรเวรก็ทำให้เกิดกรรมพูดอย่างเงี้ยมันจะซ้ำซากเหมือนชีวิตคนเนี่ยจะเวียนว่ายตายเกิดก็เกิดจากเวรกับกรรมสองเรื่องเท่านั้นเอง แล้วเราลองเอาอริยสัจสี่ไปตรวจดูสิเราใช้กายสังขารนี้นะครับ ไปสร้างกรรม พอไปสร้างกรรมเราก็จะเกิดเจ้ากรรมกับนายเวรเกิดขึ้น แล้วเราที่เราเกิดจำเป็นต้องเกิดก็คือ เกิดมาเพื่อใช้ก็คือมาใช้เนี่ยมาใช้เวรใช้กรรมเขานี่แหละ ไอ้มาใช้เวรใช้ผลของกรรมคือไม่ใช่กรรมเฉยๆมันมีผลของกรรม ฉะนั้นถ้าเรา ไม่อยากจะมีทุกข์ไม่อยากจะเกิดอยากจะอยู่แดนนิพพานหรือว่าสวรรค์เนี่ยเราจะต้องไม่สร้างกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น ซึ่งจะทำให้เกิดหนี้เวรขึ้นน่ะเพราะเราเกิดมาใช้ผลกรรมก็คือเวร ตรงนี้อาจจะงงแต่ต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่อยากเกิดอยากจะอยู่สวรรค์เนี่ยชาวสวรรค์เนี่ยเขามีแค่ขันธ์สี่นะครับเราอ่ะชาวโลกมนุษย์มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือมีรูปรูปตัวเนี้ยเมื่อเราไปล่วงเกินใครด้วยกายวาจาใจ เจ้าของรูปเนี่ยก็จะต้องเป็นหนี้เวรเกิดขึ้นก็เราเกิดมาใช้เวร แล้วก็คือคนอื่นล่วงเกินเราเราเขาก็มาใช้เราพอเขามาใช้เราก็ทำกรรมก็เกิดเวรก็จึงเกี่ยวกรรมกัน จึงมีพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าชะตาชีวิตเวียนว่ายตามกรรมผูกโลกีปลูกฝังโลภเกียรติยศ สร้างความขุ่นเคืองกันยากจะหมดต้องมาชดใช้กันอยู่ล่ำไป เพราะความแค้นพาไปมิสิ้นสุด สลัดหลุดจึงหวนสู่สว่างใส ไม่มีบุญกุศลใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับการอโหสิกรรม อภัยทานซึ่งกันและกัน ตรงเนี้ย เราเกิดมาเนี่ยต้องมาใช้กรรมรับกรรมสร้างกรรม วิธีแก้เนี่ยมันก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกันเราจะแก้แบบไหน แก้แบบ ธรรมชาติก็คือต้องเป็นหนี้กรรมก็ต้องใช้ไป แต่เราเกิดมานี่หลายหมื่นชาติแล้วอะหลายหมื่นปีมันจึงแก้ไม่หมดไง แต่นี้เราต้องเป็นผู้ให้ก่อน เราต้องต้อง ให้อภัยอโหสิกรรมให้เขาคนที่เขาอย่างเทวดาหรือใครเนี่ยเขาเป็นหนี้กรรมกับเราเนี่ยเมื่อเราให้อโหสิกรรมอภัยทานกับเขาเนี่ย หลังจากเราให้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาใช้หนี้พอไม่ต้องมาใช้หนี้เขาก็ไม่ต้องเกิดมามามาใช้กายที่มีทุกข์ คือมีคำกล่าวโบราณว่าสุขโตสุขฐานังคือเราให้ความสุขแก่เขาความสุขนั้นก็กลับมาถึงเรา ทุกขโตทุกขฐานังเราให้ความทุกข์แก่เขาทุกข์นั้นก็จะมาถึงเรา ฉะนั้นเวลาแก้ เราต้องแก้ที่ตัวเราเราต้องเป็นผู้ให้เพราะเราไปขอเขาเนี่ยให้เขาให้อภัยอโหสิกรรมให้เราเนี่ย เขาแค้นเขาก็ไม่ให้ใช่ไหม แต่เรารู้ธรรม เราจึงให้เขาได้เมื่อเราให้เขาได้ พอเขาได้รับอานิสงส์ตรงนี้แล้วเขาก็จะกลับไปอยู่สวรรค์ละเขาก็กลับมาให้เราก็เท่ากับคำที่ว่าให้เขาเขาก็ให้เราเหมือนเรายกมือไหว้เขาเขาก็ยกมือไหว้เรา เราโกรธเขาเขาก็โกรธเราเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเรา ฉะนั้นเราให้อภัยเขาเขาก็ให้อภัยเรา มันจึงเป็นการยุติการ เกี่ยวกรรมจองเวร พอยุติกัน เราก็ไม่ต้องเกิดมาใช้กรรมแล้วเพราะเราให้อภัยซึ่งกันและกันมันก็เร็ว ดีฝ่าเราต้องใช้กรรมใช้โทษจนจนครบกำหนดอะ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งเห็นง่ายๆก็คือ ในหลวงเราอ่ะพระราชทานอภัยโทษให้นักโทษนักโทษเขาต้องติดคุกยี่สิบปี แต่ถ้าทำความดีเนี่ยในหลวงพระราชทานเนี่ยเขาติดแค่เจ็ดปี โทษจำคุกตลอดชีวิตติดคุกแค่เจ็ดปีเนี่ยก็คือด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้อง ในหลวงก็ช่วยได้ ตรงนี้ถ้าเรามีจิตเมตตา เราให้อภัยอโหสิกรรมให้ทุกๆคนที่เคยล่วงเกินเราด้วยกายวาจาใจ เขาก็ไม่ต้องมาใช้หนี้เรา ญาติเขาเห็นว่าเออเรามีเมตตาบางทีตัวเขาไม่เคยเป็นเจ้าหนี้เราแต่ญาติเขาเป็นเจ้าหนี้เราเราให้กับคนนี้ผลทางอ้อมก็ทำให้คนอื่นมาให้เรามันจึงเป็นการยุติกรรมซึ่งกันและกัน หลังจากเรายุติกรรมซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเกิดให้เป็นทุกข์เพราะทุกข์มันจะแก้ได้ด้วยการ ให้อภัยทานอโหสิกรรมนะครับคือเรา ตอนนี้เราเราให้ซึ่งกันและกันเนี่ยถ้าเราให้ คนต่อคนมันก็ได้น้อยนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสต้องให้ในเป็นหมู่กลุ่ม ตรงไหนที่เขามีหมู่กลุ่มใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรองรับรู้ เราก็ต้องไปให้ตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็ มันมีสถานที่ให้แต่ตรงนี้มัน ก็จะไม่ขอพูดในที่นี้แต่บางคนเขาก็จะมีโอกาสได้รู้ตรงนั้นรู้กันเฉพาะกลุ่มอะ เขาก็จะให้กันได้ทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นร้อยล้านพันล้านเขาก็มีวิธีให้ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ตรงนี้อยากทำตรงนี้ก็ติดต่อเป็นส่วนตัวได้นะครับตรงนี้ก็มีวิธีให้และได้กระทำจริงได้ปฏิบัติได้มาแล้วจึงได้เอามาพูดตรงนี้ได้นะครับ คือ หยุดการเวียนว่ายตายเกิดด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอเชิญติดต่อกับผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ